สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาย่างค่ะ มาย่างนำซอกนำซอย สิให้เบิ่งลักษณะเอกลักษณ์ของไอ้โปรตุเกส เพิ่นสิมีแบบว่า ทุกตึกนะคะ แทบทุกตึกสิเป็นแบบว่า เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเพิ่นน่ะ เดี๋ยวพี่ดาสิให้เบิ่งจ้ะ เนี่ยจั่งซี้ค่ะ อันนี้ลายหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งต่อ ลายนี่ลายหนึ่ง มันเป็นสีน้ำเงิน สี ซุ้มนี่ก็หินเก่าเด้นี่ค่ะ พวกสมัย 400 500 ปี เป็นพันๆ ปี เพิ่นสิอนุรักษ์ไว้ เพราะว่าจั่งใดเพิ่นก็ เพิ่นเอานักท่องเที่ยวมาน่ะค่ะ เบิ่ง สิพาไปเบิ่งทางพี้ พาไปเบิ่งทางพี้ <laughs> Sorry พาไปเบิ่งอันนี้ นี่ เห็นบ่คะ นี่ นี่ เห็นบ่ เนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ไว้ค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ไว้ นี่ เอกลักษณ์ของบ้านเพิ่น แล้วก็ซุ้มอันนี้ ซุ้มหิน ซุ้มจั่งซี้ เพิ่น สมัยก่อนเพิ่นบอกว่า บ่แม่นสมัยก่อนดอก จักปีที่แล้ว เมื่อหลายปีที่แล้วมันสึนามิ สึนามิเข้าบ้านเพิ่น เพิ่นก็เลยเฮ็ดทุกอย่างเป็นหินเบิด เพราะว่าเพิ่นป้องกัน